พร้อมบวกตัวท็อปนาบิน เล็งหักด้านฟิลิปเป้ประเดิมชัยศึกใหญ่ลุ้นไต่แรงกิ้ง นาบิล อานาน ดาวรุ่งก้านยาววัย ยี่สิบ ปีเชื้อสายไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศส เตรียมเปิดตัวบนเวทีระดับโลก ในฐานะนักกีฬา ONE เป็นครั้งแรก โดยจะวัดฝีมือกับบอฟิลิปเป โลโบจอมบูวัย สามสิบเอ็ด ปีดีกรีอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์ชาวบราซิลภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ในศึก ONE Fight Night 24 จาเรต vs กุสตาโวที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาในเช้าวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคมนี้ สำหรับนาบิน แจ้งเกิดจากผลงานบนเวที ONE ลุมพินี หลังจัดการขนอาวุธยาวแหลมของตนเองไล่ถล่มนักชกรุ่นพี่ฝีมือดีสามไฟรวด โดยเฉพาะไฟล่าสุดที่เล่นงานยอดมวยอย่างซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยจนถึงกับต้องยอมซีโรราบทิ้งตัวพ่ายน็อกกลางยกสองจนสามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองได้เป็นรายที่ สิบเก้า ของรายการได้อย่างยิ่งใหญ่ในศึก ONE ลุมพินี หกสิบเก้า เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ด้วยฟอร์มการชกอันร้อนแรงเกินต้านส่งผลให้นาบินได้รับโอกาสขึ้นสังเวียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นไฟท์ที่สองภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน โดยคราวนี้ดาวรุ่งเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร จะต้องเผชิญกับบททดสอบสุดหิน ด้วยการขึ้นชกบนเวทีระดับโลก ONE Fight Night เป็นครั้งแรกเผชิญหน้าฟิลิปเป โลโบยอดนักสู้ชาวบราซิลเจ้าของเก้าอี้เบอร์สามของแรงกิ้ง ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ผ่านประสบการณ์บนเวที ONE มาแล้วถึง ห้า ไฟท์ หลังจากจบไฟท์กับพี่กุหลาบดำทาง ONE ก็ได้เกริ่นๆมาว่าอาจจะให้ผมขึ้นชกในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคมต่อเลยครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับใครนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวเองพร้อมเจอได้ทุกคนอยู่แล้ว และมองว่ามันเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้สานต่อฟอร์มของตัวเองด้วย เพราะผมไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก ผมเลยพักแค่ สามถึงสี่ วันแล้ว รีบกลับมาซ้อมต่อทันทีครับ พอรู้ว่าจะต้องเจอกับฟิลิปเป้ผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่จะได้พิสูจน์ตัวเองกับนักชกระดับท็อป สาม ของแรงกิ้ง ตั้งแต่ไฟเปิดตัวในฐานะนักกีฬา ONE ผมเลยรีบตอบรับที่จะขึ้นชกไฟนี้ทันทีครับ นี่คือโอกาสที่สำคัญมากสำหรับผมเพราะหากผมเอาชนะได้ผมก็อาจจะได้เข้าสู่แรงกิ้งด้วยครับ ด้านฟิลิปเป้ฝากผลงานล่าสุดเอาไว้ในศึก ONE Fight Night สิบเก้า โจนาธานพบฟิลิปเป้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสามารถต่อกรกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจ้าของแชมป์โลก ONE มวยไทย และคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากเกาะอังกฤษได้อย่างสนุกสุดมันก่อนจะพ่ายแพ้ชวดกระชากบัลลังก์มวยไทยมาครอง ซึ่งนาบินไม่พลาดที่จะย้อนไปศึกษาคู่ชกดีกรีอดีต ผู้ท้าชิงอย่างละเอียดเพื่อวางแผนเล่นงานให้อยู่หมัด ฟิลิปเป้เป็นนักชกที่เก่งมากครับประมาทไม่ได้แน่นอน พอรู้ว่าจะต้องเจอกับเขาผมก็กลับไปเปิดดูคลิปการชกของเขาครบทั้ง ห้า ไฟท์ที่ผ่านมาเลยครับ เพื่อศึกษาแนวทางสไตล์การชกของเขา ซึ่งตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นมวยหมัด และมีเทคนิคการออกหมัดที่ถือว่าดีมากเลยครับ ส่วนเรื่องความหนักส่วนตัวผมมองว่ายังเป็นรองพี่กุหลาบดำแต่ยังไงก็จะไม่ประมาทแน่นอน จากที่ผมย้อนดูคลิปของเขามาผมรู้สึกว่า ถ้าเจอกันบนเวทีผมน่าจะจับทางเขาได้นะครับ แต่ผมจะเล่นงานเขายังไงวางแผนยังไงมาตรงนี้ผมขอไม่พูดดีกว่า อยากให้ทุกคนไปรอดูบนเวทีแต่ที่แน่ๆไฟต์นี้ผมจะไม่กดดันตัวเอง ผมจะสู้ตามสไตล์ของผมเหมือนกับสามไฟต์หลังสุดที่ผมชนะรวดมาครับ แม้จะเป็นการขึ้นชกบนเวที ONE Fight Night ที่จัดขึ้นในช่วงเช้าตามเวลาประเทศไทย เป็นครั้งแรก แต่นาบิลรับประกันให้ทุกคนสบายใจว่าไม่มีอะไรให้ต้องกังวล โดยตนพร้อมทุ่มเทสุดกำลังให้สมกับที่ได้รับโอกาสสำคัญในครั้งนี้ ถึงผมจะไม่เคยชกตอนเช้ามาก่อน แต่ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ เพราะปกติผมเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว และที่ผ่านมาก็ซ้อมตอนเช้าประจำร่างกายผมพร้อมลุยเหมือนชกตอนกลางคืนครับ อยากฝากบอกแฟนๆว่าไฟต์นี้ผมพร้อมสู้เต็มที่แน่นอน เพราะถ้าชนะผมอาจจะมีชื่อเข้าแรงกิ้ง ก็ได้ผมสัญญาว่าจะชกออกมาให้สนุกให้ทุกคนประทับใจเหมือนเดิม และถ้ามีโอกาสก็จะพยายามปิดเกมให้ได้ครับ